ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ ร้านช่างบอยนะครับ ก็จะมารีวิวเรื่องซ่อมแร็คนะครับ เป็นรถเบนซ์ A Class นะครับ W169 นะครับเพื่อนๆ ก็คันนี้มีอาการแร็คเสียงดังนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะได้ถอดมา ดูกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ช่างบอยรื้อคร่าวๆแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ ชุดมอเตอร์นะครับเพื่อนๆชุดมอเตอร์ครับ อันนี้ก็เป็น EPS นะครับ เป็นกล่องควบคุม EPS นะครับ มอเตอร์กับกล่องควบคุมเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ส่วนที่สองนะครับเพื่อนๆก็เป็น ตัววัดรอบนะครับ นี่นะเราจะเห็นมีสายไฟนะครับเพื่อนๆจะมีเซ็นเซอร์ torque เราเรียกเซ็นเซอร์ torque นะครับ วัดรอบนะครับ วัดรอบ เพื่อที่ส่งไปยัง EPS นะครับ สั่งงาน ให้มอเตอร์ทำงานนะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นแกนด้านบนนะครับเพื่อนๆช่างบอยได้รื้อออกมาแล้วนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวจะต้องล้างจระบีนะครับ จะสังเกตว่า เหนียวมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นจระบีอะไรนะครับเพื่อนๆ อันนี้เหนียวคล้ายๆ เหมือนเรากินกาแฟแล้วก็เหลือติดถ้วยไว้นะครับจะเหมือนกันเลยนะครับ ยังคิดว่าเป็นกาแฟ น้ำกาแฟที่เหลือก้นถ้วยนะครับ เหนียวๆเหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆแปลกมากเลยครับ ไม่รู้ว่าเป็นจระบีอะไรนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวต้องทำการล้างหมดเลยนะครับ อันนี้นะครับเหนียวมากเลย อันนี้ช่างบอยได้ไปล้างตัวกระบอกแร็คกับแกนแล้วนะครับ ล้างยากมากเลยนะครับ ไอ้ที่มันเหนียวๆอย่างนี้ฮะ อันนี้เหลือส่วนนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ เดี๋ยวจะต้องไปล้างนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เหนียวมากเลย โอเคนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเสื้อมอเตอร์นะครับ อันนี้ก็ได้ถอดมา ทำความสะอาดแล้วนะครับ ไอ้ที่เหนียวๆคล้ายกาแฟนะครับ จะอยู่ตรงนี้เต็มเลยนะครับเชื่อ ส่วนนี้ก็เป็นเสื้อนะครับ ล้างมาพักหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆนี้นะฮะ อันนี้ทางนี้จะเป็นด้านบูทนะครับเพื่อนๆจะมีด้านบูทนะครับ สองชั้นเลย สองชั้นเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้นะครับชุดนี้ก็เป็นชุดบูทนะครับ อันนี้ที่อยู่ข้างในนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเหนียวๆฮะที่คล้ายกาแฟนะครับ คล้ายกาแฟเหลือๆจะเหนียวๆมากเลยนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นจระบีอะไรนะครับเพื่อน โอ้โหนี่นะครับเปื่อยหมดแล้วนะครับเพื่อน อันนี้ตัวดันแกนนะครับเพื่อนๆเหนียวจนเอาไม่ออกเลยนะครับ กว่าเราจะเอาออกได้นะครับเพื่อนนี่ฮะจะอยู่บริเวณนี้ เวลาปรับตั้งแกนนะครับ พัดลมเสียงดังนะครับ ปิดพัดลมก่อนนะครับเพื่อนๆอันนี้นะฮะเราจะเห็นว่า มันเหนียวๆเลยนะครับ ครับแปลกมากเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวจะต้องล้างนะครับอันนี้เป็นตัวดันแกนนะครับเพื่อนๆ ครับคราวนี้เรามาดูที่ตัวแกนนะครับ ตัวแกนเนี่ยนะฮะเช็คดูแล้วครับผมก็ จะมีอาการสึกนะครับ อันนี้นะครับเราจะเห็น1 2 3ฟันนะครับ บริเวณล้อตรง3ฟันนะครับเพื่อนๆ อันนี้น่าจะเห็นชัดเลยครับ1 2 3ฟันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมซ่อมนะครับเพื่อนๆการเชื่อมซ่อมเนี่ยนะครับ ก็ใช้ลวดพิเศษนะครับ เป็นเกรดเดียวกับแกนแหลกเลยนะครับ พอเชื่อมแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะไม่สามารถหลุดร่อนได้นะครับ เวลาใช้งานเนี่ยก็จะสึกเป็นปกตินะครับ สึกเหมือนแหลกเดิมๆเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นเกรดเหล็ก ตัวเดียวกันนะครับ ส่วนวิธีการเชื่อมนี่นะครับ เราก็ต้องการเชื่อมนะครับ ไม่ให้ฟันเนี่ย เกิดความร้อนนะครับ ร้อนจนแดงไม่ได้นะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยโครงสร้างความแข็งก็อาจจะเสียนะครับเพื่อนๆต้องมีเทคนิคการเชื่อมนะครับเพื่อนๆ ครับหลังจากเราเชื่อมซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำพิกัดให้เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะสามารถปรับตั้งได้เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เวลาขับขี่เนี่ยเสียงดังก็จะหายไปนะครับ แล้วเวลาเราขับเนี่ยก็จะรู้สึกว่ากระชับมือไม่มีช่องว่างระหว่างฟันนะครับ ก็ทำให้เราสามารถควบคุมพวงมาลัยได้ดีนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับก็แนะนำเพื่อนๆว่า ถ้ามีแร็คพวงมาลัยไฟฟ้านะครับรถเบนซ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านำมาเช็คซ่อมได้เลยนะครับ หรือว่าเป็นรถรุ่น ใดๆก็ได้นะครับ ที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับเพื่อนๆ เมื่อเลขไมล์ขึ้นแสนโลนะครับ ก็นำมาตรวจเช็คซ่อมได้เลยนะครับ เพื่อนๆอย่าปล่อยไว้นานนะครับ ถ้าเรามาซ่อมช่วงแสนโลนะครับ อายุแร็คก็จะอยู่กับเราอีกยาวนานนะครับ เราก็ใช้งานจะควบคุมง่ายปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆการเชื่อมนี่ก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่เราจะต้องใช้เชื่อมนะครับ การเชื่อมนะครับเพื่อนๆเราก็จะเชื่อมโดยใช้ทักษะนะครับ ใช้ทักษะประสบการณ์นะครับ เพื่อให้งานที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะฮะ โอเคนะครับ วันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวขอตัวไปซ่อมแร็คก่อนนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีรถเบนซ์ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดหรือว่าเป็นรถ ทั่วไปนะครับ ที่มีแร็คพวงมาลัยไฟฟ้านำมาตรวจเช็คตรวจสอบได้เลยนะครับเพื่อนๆขึ้น100,000 โลแล้วนำมาตรวจเช็คโอเวอร์ฮอลซ่อมได้เลยนะครับ ถ้า สนใจก็ โทรมาได้เลยนะครับ 0876907421 นะครับเพื่อนๆครับผมก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากนะครับ และผู้ติดตามทาง YouTube นะครับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ